สวัสดีค่ะ ได้มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ได้มาล่ำน้ำหมูแล้ว <laughs> เมื่อนี้อยู่บอระบือพี่น้องบ่ไก่
บ่ไก่ก็เลยได้มา
อ่าอันเมื่อคืนอยวนว่าปีบ่ได้ไป
กินซ้ำนี่ล่ะจะกินหลาย
แม่บ่ได้ไป อิหยังก่อหิวเขาว
บ่ให้เรากินซ้ำนี่ล่ะ เราสิได้กินยา
หิวข้าวสิกินยา
เออเอาเอาทั้งนั้นเอาแล้วทั้งนั้นซ้อมเต้นแล้ว
เต้นจังไดจังอั่น
อีหลากินข้าวปลากันยาบ่นี่
เต้นเต้นแล้วเต้นแล้ว
เอ้า ทำไมไม่หันหน้าพี่ขวัญมาล่ะก็เจะคล้าของหันหลังให้เต้นให้หมู่ซั่นเนาะ
ว่าน่ะว่าน่ะเออคอหนูอยู่ไหน เอวหนูอยู่ไหน
เป็นไรหรือเป็นดากไอ้บ่นี่
อ่า วันนี้อยู่บรบือค่ะ วันนี้คอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อย
มาเด้อมากินข้าวกินข้าวผัดนะคะ
แล้วก็มีซอแฮนกินข้าวพัดหมูดิแม่
ขอพัดไทยไข่ซื้อๆใบเขาหมู
เฮ้ย ว่าใช่ใครจะซื้อหิวเขาวแล้ว
เขาก็อยากกินไข่มั้ย
แม่ไปข้างหน้าบ่มือนี่
ว่าสิไปอยุ่งได้ไป
ว่าจะไปอยู่
ไหนรำยังไงรำให้ลุง
เพิ่นปูสาดเต็มแล้วบ่ไก่ค่ะมืออื่นมืออื่นเฮาก็ไปบ่บ่ไกลปานใดไป
ลำให้ลุงดู ไปร้อยเอ็ด
เกษตรวิสัยแมนอีแม่ไปนำอีกบ่หั่นร้อยเอ็ดน่าจะไม่แม่นบ่
อืม
น่าจะมีโควตาแค่มื้อนี้
สุขภาพ สุขภาพว่าร่างกาย
ฮะอย่าว่า อาจจะใช่ว่าเอวหมูไปส่งก่อนเออนะเออ
ดีดาดีดุมดุมดาดีดาดีหยุดหน้าเวที
เอาเยอะ เออ เออเออ
ปูสาดอยู่รอมิกมองเต้นแม่เขา
กู กูซะปาดไปนั่งไกลแท้
ไอ้ผู้เรื่องเป็นเหนอน
นั่งไกล รอมีว่านะให้อีแม่กินข้าวก่อน พี่น้องมาเด้อมื้อนี้
มาแล้วมากินข้าว
สามทุ่มฮอดซอดแจ้ง แล้วก็ผู้ใดยังบ่เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มนะจ้ามื้อนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิด EP สามเด้อจ้า
เป่ามาเด้อเป่ามาปูสาดเด้อตอนนี้หน้าเวทีสาดใกล้จิเต็มแล้ว
ปูเต็มแล้ว ข้างหน้าเต็มแล้วเหลือโซนกลางๆไป
ข้างหน้าเต็มแล้วเหลือตั้งแต่อยู่ฝากรถมิกไป
เจอกันค่ะทุกคนสารคามด้วยค่ะ